รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ติดตามแผนการซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงค์ยืนยันไม่จำเป็นต้องหยุดให้บริการ ส่วนโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฟส 2 จะใช้เงินลงทุนจำนวน 85,000 ล้านบาท พลอากาศเอกประจินจันตอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่ติดตามแผนการซ่อมบำรุงไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงค์พร้อมยืนยันว่าจะไม่มีการหยุดให้บริการ เนื่องจากตามแผนเดิมจะนำขบวนรถไฟทั้ง 9 ขบวนที่ให้บริการอยู่ในปัจจุบันเข้าซ่อมบำรุงใหญ่ในปีหน้า แต่เพื่อไม่ให้กระทบต่อผู้ใช้บริการ บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จึงได้ทยอยนำขบวนรถเข้าซ่อมบำรุง เพื่อให้สามารถให้บริการได้ตามปกติ และล่าสุดได้ซ่อมบำรุงขบวนซิตี้ไลน์เสร็จแล้ว 3 ขบวน และจะทยอยเสร็จอีก 2 ขบวนภายในเดือนธันวาคมนี้ ส่วนขบวนเอ็กเพรสไลน์จะมีการซ่อมบำรุงต่อเนื่องถึงต้นปีหน้า จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเดินทางไปตรวจเยี่ยม ติดตามการดำเนินงานของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ซึ่งมีโครงการก่อสร้างเฟสที่ 2 ประกอบด้วย การพัฒนาทางวิ่งสำรองหรือรันเวย์ที่ 3 ก่อสร้างลานจอด อากาศยาน 28 หลุมจอด อาคารที่พักผู้โดยสาร และอาคารเทียบเครื่องบินรองหรือชัตเทิลไลน์ใช้วงเงินลงทุนทั้งสิ้น 85,000 ล้าน ส่วนหนึ่งจะใช้กระแสเงินที่มีอยู่กว่า 40,000 ล้านบาท ที่เหลือก็จะมาจากการระดมทุน คาดว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนธันวาคมนี้